ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาอยู่ในช่องของมาวิน Channel นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับ ซึ่งวันนี้มากับป้าต่อยสองช่องนะครับ ตอนนี้ป้าต่อยก็กำลังเปิดกล้องอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนกลางวัน สองสามวันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้มากับทีมงานไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำกับป้าต่อยแล้วก็บ่าวกบ แล้วก็ภรรยาเพิ่นนะครับ เพิ่นพากันมา <coughs> ทำความสะอาดคือมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับเมื่อนั้นผมติดภารกิจนะครับ ไปร่วมประชุมกับไทบ้านเพิ่นนะครับ ประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านนะครับก็เลยบ่ได้มา <coughs> วันนี้ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นหวัดยังไม่หายนะครับ เป็นยังตันดังอยู่นะครับ เพราะอากาศเย็นผมใส่เสื้อกันหนาวอ่าก็ยังก็ยังหนาวอยู่ครับ ตอนนี้อากาศเย็นแต่ไม่ค่อยมีลมนะครับ แต่อุณหภูมิลดนะครับ วันนี้ ไปนะครับจะได้ไปเตรียมสิ่งของนะครับ เพื่อไปสักการะกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีด้วยกันนะครับ เพื่อไปขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่เพิ่นนะครับ ไปนะครับโอเคครับนะครับ วันนี้ก็มารถมอไซค์พ่วงข้างครับทะเบียนสองหนึ่งหนึ่งสามเช่นเดิมนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้เว้ากับบ่ใครมีเสียงนะครับ เพราะว่าวัดตันดังวัดลงคอครับกราบขออภัยนะครับเว้าเป็นเสียงแห้งกับเสียงกับบ่ใครมีครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คิดว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงพอได้ยินนะครับ เพราะว่าไม่ผมกับติดไว้ไกลอยู่นะครับ
ช่วงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้เจ้าแม่มอบโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน
ดูครับตอนนี้ดูเจ้าแม่นะครับ สง่างามมากเลยนะครับท่านผู้ชม
คือจั่งเจ้าแม่เพิ่นงาม
สวยงามมากนะครับ
เอามีลมมาเป็นลมหนาวเป็น
มองหันว่านมีร่มด้วยเจ๊ต่อย
เออเห็นบ่
ดูผ้าใบขาดแหว่งไปหมดเลยนะครับ
เอา มาวิน
อืม <laughs> หนาวครับ
นี่เนาะค่ะเพิ่นบ่สำบาย
เออวัดเหรียญงานครับ อากาศเย็นอุณหภูมิลดครับผม
มาวินเพิ่นบ่ค่อยสำบาย ขนาดว่าเราบ่ต้องไปเดึกเด้อว่าซั้น
อ่า
เพิ่นบ่ค่อยสำบายเพิ่นก็สิส่ำนั่นตุ๊กตาล่ะเทิงใส่หมวกปาน
ครับ อืม ครับ
หมีหรือหมา
อ่า <coughs> คนคนคน
คนบ่
<laughs> คือเบาเขียดเพิ่นว่า
เออ <laughs>
คนคนว่าแม่นเขียดแล้วว่ะอืมนะครับ
เอ เออเนาะนี่เนาะค่ะ สะอาดสะอ้านเนาะ
ก็นะครับ หลังคาขาดแต่พื้นพื้นพื้นล่างสะอาดสะอ้านดีนะครับ เพราะว่าป้าต้อยมาทำความสะอาดทั้งทั้งหนองน้ำทั้งบ่าวกบเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
เออบ้อง
แล้วก็
สองมือให้หลังนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะตอนตอนมาว่างก็มาทำความสะอาดให้เรียบ
ก็ สะอาดสะอ้านดีนะครับ ผมก็บ่ได้มานํนะครับ หลังคานะครับ
ให้เบิ่งค่ะ
เห็นน้องน้ำกับบ่าวแพ็กเพิ่นประกาศอยู่นะครับว่าอ่าเพิ่นสิสร้างนะครับสร้างอ่าโครงอ่าศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับโครงสร้างใหม่ให้เป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็มุงสันไทยนะครับก็จังร่วมบริจาคนำทางทีมงานนะครับทางน้องน้ำทางบ่าวแพ็กนะครับ ผมก็สิได้มาซอยเห็บซอยถ้ำเพื่อกันนะครับ เพราะว่าสงสารนะครับ สงสารเจ้าแม่เพิ่นนะครับ เพราะว่าอ่า เอฟ ซี อ่าเพิ่นก็อุตส่าห์นะครับซื้อผ้าใบซื้อเต็นท์มากกลางให้เพราะว่าช่วงนั้นนะครับทางหมู่บ้านเพิ่นก็ยังบ่ทันตกลงกันว่าสิให้ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดแต่ว่าทาง เอฟ ซี และทีมงานก็สงสารเจ้าแม่เพิ่นนะครับ ตากแดดตากฝนนะครับ
แต่ว่ามันสร้างแล้วเพิ่นสิย้ายไปก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
แม่น <coughs> ก็คืออย่างนี้คือเฮ็ดด้วยความศรัทธา
แม่น
อ่าด้วยความศรัทธาคือสร้างให้เพิ่นอ่าอ่ามื้อนั้นก็โทรไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเด้ยายต้อยเพิ่นก็ว่า
หือ
ให้สร้างเลยพะนะ
เฮ้ย
ฮะเฮ้ยเอาเสียงยายต้อย
หือ
ได้ยินได้ยินเสียงบ่
อ๋อบ่แม่นเพิ่นดีใจบ่ว่าสิได้หลังคาใหม่
แสดงว่ายายต้อยก็ได้ยินคือกันแม่นบ่
แม่นได้ยินเมื่อกี้
ไม่ไม่หูฝาดไม่รู้ไม่รู้เสียงเข้าไมค์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
แสดงว่าเพิ่นดีใจนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยผม ผมปากปากสั่นเลยครับ
แสดงว่าเพิ่นดีใจเพิ่นสิได้หลังคาใหม่
อืมวิสาธุ
สาธุเด้
นะครับ
อ
ผมผมยังพูดค้างไว้อยู่นะครับที่ว่า
ให้เจ้าแม่ให้หลังคาใหม่
ผมโทรประสานกับผู้ยะเอ่อผู้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านว่านเพิ่นว่า
เจ้าแม่ได้หลังคาใหม่ก็ขอให้
อ่าชาวบ้าน ชาวบ้านเพิ่นบ่เขียนเข้าไปแล้วแล้วล่ะพะนะครับเพิ่นบ่ย้ายเจ้าแม่เข้าไปอ่าในวัดแล้วล่ะพะนะนะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดเลยพะนะเฮ็ดสร้างเลยนะครับสร้างอ่าศาลให้เจ้าแม่เลย
หือ
นะครับเพิ่นว่าได้ยินว่าจั่งซั้นเนาะครับ ผมโทรคุยกับผู้ใหญ่บ้าน แต่อ่าชาวบ้านผมก็ถามหลายๆคนอยู่นี่ครับว่าอ่าอยากให้สร้างอ่าศาลให้เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีบ่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงหยัง
เฮ้ย
ฮะ
อุ้ยล่มล่ม
อืม
ล่มกระโชกสะบัด
ลมบ่
ป้ายบ้าน
โอ้ย
ตกลงนะครับ
สาธุเด้อสา
เมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบยังค้างไว้อยู่ครับคือชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านก็ อนุญาตให้สร้างแล้วนะครับ อนุญาตให้สร้างแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะสร้างตรงสถานที่นี้ครับที่สาธารณะติดลำห้วยนี่แหละครับเพราะว่า ถ้า เลยเข้าไปด้านหลังป่านั่นก็จะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ เราเราจะถอยไปโน้นไม่ได้นะครับต้องอยู่บริเวณนี้ครับบริเวณที่สาธารณะนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ โอ้ยตันดังได้เยอะ
อืมแต่ว่าเจ้าแม่เพิ่นมองมาทางนี้เด้
อืม
ไปไปไปเตรียมดอกไม้
โอ้ยพวกหันได้ยินเสียงสั่นเลย
เออได้ยินคือกัน
ขนลุกเลย แสดงว่าเป็นดีใจเด้
พ่อแต่เอ่ยว่าเพิ่นอยากได้หลังคาใหม่มั้งนี่เนาะ
แมน
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยคันอยากได้หลังคาใหม่อีหลีก็ให้ลูกหลานแม่ทุกๆท่านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ
อืมแตกสามโต
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แตกสามโตตรงๆเลย
แตกสามโตส่งท้ายปีเก่า
เออเนาะ
ต้อนรับปีใหม่เลยเนาะ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยคันจังได้ศาลได้อ่าจังได้ศาลใหม่จังได้โครงสร้างดีๆ
อืม
ก็ให้แตกสามโตเด้อเจ้าแม่เด้อ อ่าปังๆเด้องวดนี้ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเพื่อเข้าไปสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีด้วยกันนะครับแล้วก็ขอโชคขอพร อ่าอธิษฐานร่วมกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ สา
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่
ธุ
หมดยาก ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ช่องมาวินด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองช่องนะครับป้าต๋อย Channel มาวิน
นี่ค่ะเขา
Channel ทั่วโลกเลยนะครับวันนี้ ก็มาอยู่ในช่อง มาวิน Channel แล้วก็ป้าต๋อย Channel นะครับที่ได้เดินทางมาหา เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับวันนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น โค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมมาขอพึ่งบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มาตามขอโชคลาภนะครับกับเจ้าแม่ท่านในงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
อืม
ก็ เจ้าแม่ท่านคงจะเมตตานะครับเพิ่นคงดีใจนะครับเพราะว่าเพิ่นจะได้ศาลใหม่ ก็คง คิดว่า ความพร้อมน่าจะ บ่โดนนานนะครับบ่โดนนานคงคงจะได้ เฮ็ดสร้างขึ้นให้เพิ่นนะครับ ตอนนี้ ผมกับป้าต้อยก็มาขอโชคลาภ โดยการเสี่ยงทายเลขธูปและลูบแป้งนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนและของเซ่นไหว้ก่อนนะครับ อากาศเย็นนะครับช่วงนี้
อืมว่ามันสิเซาหนาวแล้วแหมก็
อุณหภูมิลดผม ร่างกายผมปรับน้ำบ่ทันเลย ก็ ตั้งแต่ จำได้ว่าตั้งแต่ไป ศาลปู่พญาเต่านะครับก็ ไข่มา เป็นหูปคือสิไข่มาทำมือนั่นเลยนะครับท่านผู้ชม
เอาเนาะ เอาไปหาไฟแช็กบ่เจอ
เห็นไหม นั่น เห็นไหมนะ โอ้ นี่วะ นี่
จุดธูปจุดเทียนนะเทียน
ครับถูกครับ
จ้ะเดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตจุดเทียนก่อนนะครับ จุดกระสิ คิดว่ายันดับอยู่นะครับเพราะว่ามีลม
ลม
โชกมาเรื่อยนะครับ ผมขออนุญาต ใส่หมวกกันครับเพราะว่า พอเอาหมวกออกรู้สึกว่าเริ่มตันดังแห้งก็เก่านะครับ กับมองว่าท่านผมว่า
เป็นจังหวัดบ่
เป็นจังหวัดแล้ว
เป็นอำเภอนำเขาเลยเนาะ ว่าวินเป็นจังหวัด อากาศเย็นดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปนะครับ มาอธิษฐานขอพรขอโชค ลาภเลขเด็ดนำเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุอีหยัง
เสียงยังขวกขวกทางนั้น
เสียงผ้าใบลมตีผ้าใบ
โอ้ยลมเออผ้าใบ โอ้ย สาธุ
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ อ่า ศาลเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีผู้มีความสวยความงาม ผู้มีบุญญาธิการผู้มีตบะอันแรงกล้ามื้อนี้ลูกหลานก็เดินทางมาหาเจ้าแม่เพื่อมาเป็น สะพานบุญหาแนวทางหาโชคหาลาภ นำไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังที่กำลังรอชมรอติดตาม บุญบารมี อ่า นำเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อเจ้าแม่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาหา เฮ็ดหรือ การกระทำคำเว้าคำจาอันใดบ่ดีบ่ถูกบ่ควรก็ ขออภัย อย่าถือสาลูกหลานเด้อเจ้าแม่เอ้ยลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่นถ้าอันใดลูกหลานเฮ็ดดีเฮ็ดเหมาะสม และมีวาจาที่นอบน้อมต่อเจ้าแม่เจ้าแม่เห็นสมควรเจ้าแม่ก็ โปรดผายลูกหลานให้ได้โชคได้ลาภ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ้าแม่เด้อเน้นๆเด้อสามโตของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เด้อเจ้าแม่เด้อ ให้ได้ โด่งดังไปทั่วโลกเลย เอฟ ซี และลูกหลานสุคนเพิ่นก็สิได้ นำเงินมาบริจาคสร้าง ศาลให้เจ้าแม่ใหม่ เป็นโครงสร้างเหล็กใส่สันไทยอย่างงามเลยเด้อเจ้าแม่ เอาสามโตเน้นๆเด้อเจ้าแม่เด้อคนนี้สาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ นี่ลูกหลานก็ได้นำของมากราบไหว้เจ้าแม่ ผลไม้นะคะบ่ว่าสิเป็นส้มดอกไม้ธูปเทียน น้ำเปล่าน้ำแดง เอ้า อุ้ยอยู่ดีๆเดี๋ยวผสมก็แล่นทางนั้นสองทางนี้สี่เอา
สี่สองบ่
เออ จั่งใดจั่งแล่นออกไปเนาะ หรือว่ามันคอย
สา ธุ
สาธุ เดี๋ยว ลูกหลานจะขอจับเลขธูปเด้อมื้อนี้ สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี มื้อนี้ลูกหลานขออนุญาตหยิบเลขธูป คันตัวใดมันสิออกหรือว่าไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้เจ้าแม่ หยิบใส่มือเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ยสาธุ
สาธุ
นี่นะคะได้มาแล้วสามตัวตรงๆแท้เลยไปขออนุญาตจุดเด้อสาธุตัวนี้เด้อเจ้าแม่เอ้ยเขาสามตัวตรงๆเลย
ไม่มีจุดทางเครื่องอีกที่ว่าใหม่เด้อ เฮ้ยเจ๊ถอย
เฮ้ยเฮ้ยอิหยัง
อุ้ย
เห็นหยัง
พี่ถอยบ่เห็นบ่
เฮ้อ
บ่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 
ข้าตะจุดเลขธูป
บ่เป็นหยังบ่เห็นจุดจุดจุด
เห็นอันไหน
อุ้ย
สาธุสาธุสาธุ
เฮ้ย
ได้ยินคือกันบ่ กำลังจุดเลขธูปท่านผู้ชม สาธุ
ว่าหน้าโพยังงามเลย หน้าเพิ่นยังงามเลยเจ๊ถอย เห็นหน้าโพอยู่นี่ยังงามเลยมัน
สาธุสาธุสาธุเด้อ เข้าแท้ปังแท้
ยังสวยเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นหน้า เห็นหน้าเจ้าแม่โพ
สาธุสาธุ
สวยสวยมากครับ
ขอสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เอ้ย
สา
มันสิมาให้โชคให้ลาภอีหลีนะแต่ว่าบ่ต้องย้านดอกเนาะ
แม่น
เจ้าแม่เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภอีหลีขอให้เขาสามตัวตรงๆเด้อบ่อยู่ในเลขธูปนี่ที่ป้าแตนจุดเมื่อกี้ สาธุ หน้าโพชื่อใด มาวินเป็นรูปแป้งชื่อนั้นเลย
ฮะ
อืม ถ้าหน้าโพชื่อใดเป็นรูปแป้งชื่อนั้น
เอาสั่นเลยบ่ เอาสั่นเลยบ่
แม่น แสดงว่าเพิ่นสิให้แล้ว
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลูบแป้งตรงนั้นก่อนครับ
ได้มาวินเป็นรูปแป้ง
สาธุขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เพราะว่ามาวินเพิ่นเห็น มาวินเพิ่นเห็นหน้าโพต้องให้เพิ่นเป็นรูปแป้ง แล้วก็รอลุ้นเลขธูปไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
สาธุ ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เอ้ย ประพรมน้ำหอมให้เจ้าแม่หอมๆลูกหลานก็สิขอลูบแป้ง ก็ขอให้เลข ขึ้น โผล่ให้เห็นชัดๆเด้อเจ้าแม่เด้อขอสามตัวเด้อเจ้าแม่เอ้ยเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง ของงวดวันที่สิบแปดธันวาคมนี่แหละเจ้าแม่เอ้ย โอ้ยหอมได้กินเนาะ น้ำอบน้ำหอมคือหอมแท้ นะครับ สาธุ
เพราะว่าคันคันเห็นหน้าโผล่หม้องใดให้ลูบแป้งหม้องหั้นเลย
นี่ล่ะเห็นที่ซื้อนี่แหละแสดงว่า เพิ่นสิให้
แม่น
ลูบแป้งซื้อนี่บ่
ท่านผู้ชม ถ้าเห็นเป็นหน้าโผล่นี่ เข้าแท้ ปังแท้ อืม เอาลูบคราวเดียวเห็นโตเลขแล้วมาวิน
เห็นไหม
เห็น เห็นตัวเลขแล้ว
วิเลขขึ้นเร็วครับท่านผู้ชม
เออ
ขึ้นไวมากเลย
เห็นตัวเลขแล้วนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับนี่
เอาข่อยบ่ทันได้เห็น
เห็นเลยบ่
เห็นอยู่ ที่จะเป็นตัวเลขอยู่กลางฝ่ามือเลย
ไป เดี๋ยวก็มาดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไป
แล้วก็มาดูที่ฝ่ามือผมด้วย
ไปค่ะท่านผู้ชม เห็นหน้าโพ
ไปนะครับท่านผู้ชม
นี่ขึ้นชัดเนาะ
เลขโผล่แต่แต่ดูดูที่ฝ่ามือผมไม่รู้เห็นเป็นตัวเลขไหม
ตัวเลขบ่ ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเอา เดี๋ยวไปสิพาไปเบิ่งตรงที่แป้ง
ก็ไม่ไม่มี นะครับฝ่ามือผมก็ไม่มีตัวเลข
นี่นะคะมาวินเพิ่นเห็น
มีแต่กากบาทอยู่ฝ่ามือนะครับ
มาวินเห็นเลขหกเอ้ยเห็นหน้าโพ
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขอยู่หม่อง
เพิ่นว่าเป็นหน้าโพ
ผมเห็นใบหน้าโพผมเลยตาต้อยว่าให้ไปรูปแป้งมาหัน
หน้ายังงามเลยท่านผู้ชม
นะครับ
เห็นหน้าโผล่นะคะ
นี่ครับไป
หน้าเป็นหน้าโผล่ อาศัยเล่นช่วงดึกๆว่า เห็นหน้าโผล่มันเลยต้องลูบแป้งนะคะ เดี๋ยวไปดูที่
เอาเย็ดต้อยตั้งกล่องกันเห็นปะ ตั้งไหนบ่
อยากตั้งกล้องเด้อเพราะว่า มีสั่น
นี่ครับมันมันอยู่ เรียกอยู่มุมมุมบนเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เอาเอาเอาร่วมกับโชคพาไปเมื่อกี้ต่อย เลขอยู่ มุมนี้ครับเห็นเป็น ผมเห็นเป็นสองศูนย์เก้าหรือสองศูนย์ห้า แต่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับเก้ากับหกพี่น้องกันด้วยครับ
มาวิน
เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนที่จะเห็นเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวผมผมขยับให้ป้าต่อยอีกหน่อยนะครับ
เห็นแล้ว
อืม โอ้
เห็นค่ะ
เห็นคือกันว่าเยต่อย เออ ของเยต่อยก็ชัดเพื่อนนะ
เห็น เห็นชัดเพราะว่า ตอนมาวินลูบแป้งน่ะนั่งอยู่ศาสตร์หม้องนี้เหลียวไปก็เห็นเลย
อืม เห็นเป็น
หึ
สองศูนย์เก้าหรือสองศูนย์ห้านะครับ เลขเก้าคล้ายๆเลขห้า
เออเลขเก้าคือเลขห้า แต่ว่าเหลียวมาไกลๆอยู่พี้เห็นเป็นเลขห้าเด้
เออของพี่ต่อยหาคือหาเลยแหละ
แม่น
ดูที่กล้อง
ตอนนั่งเบิ่งก็เห็นว่ามีเลขห้า
อืม
สองศูนย์ห้าหรือว่าสองศูนย์เก้า ค่ะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี เบิ่งเอาเนาะค่ะ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เอาชี้ให้เบิ่งแหน่
ทางช่องก็ เสนอเอ่อ
มาวินให้มาวินชี้ให้เบิ่ง
หรือว่า ซ่องให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชค
แม่นค่ะ
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมผมเอาการทูบส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมเห็นเป็นเลขสอง
แม่นเห็นเป็นเลขสอง
คล้ายๆเลขสองเลย แล้วก็ถัดลงมาคือศูนย์ นี่ก็เป็นเก้าแต่เลขเก้าคล้ายๆเป็นเลขห้านะครับ
แม่นค่ะเลขเก้าเป็นเลข
เก้าคล้ายๆกับหาเลย แต่อย่าลืมว่าเก้ากับหกก็พี่น้องกันนะครับ
อืม
อาจจะเป็นสองศูนย์เก้า สองศูนย์หก สองศูนย์ห้าประมาณนี้นะครับ
ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องป้าต้อยก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะคะเนาะ แต่ละหม้องแต่ละบ่อนตามจุดต่างๆนะคะส่องให้เบิ่ง เลขลูบแป้งนะคะ สองศูนย์เก้าหรือว่าสองศูนย์ห้า ค่ะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ผมก็ส่องให้ดูนานๆเผื่อ เอฟ ซี บางท่านจะดูไม่ทันนะครับ
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ขอให้โชคดี เฮงๆปังๆนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงวดส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ
ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมโชคดี
โอเคนะครับไป
เฮงๆ ปังๆกันทุกๆท่านนะคะ
เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับเอาดูแค่นี้ก็น่าจะดูทันแล้วนะครับท่านผู้ชม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โชคดี
เดี๋ยวผมให้ดู
มันหมานเด้
มุมกว้างนะครับว่าที่ผมลูบแป้ง
อค่ะ
เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนไหมครับ
ปังแท้ท่านผู้ชม
นะครับ ได้ยินเสียงปังเลยนะครับเมื่อกี้ ปังแท้แน่นอน สาธุเจ้าแม่เด้อ
ปังแท้นะคะนี่นะคะเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีเป็นผู้เกี่ยวผู้งาม
แม่น
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยโปรดดวงโปรดโชคให้กับเอฟ
ผู้จบผู้งามครับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี
ซีทางบ้านเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกับเจ้าแม่เพิ่นสิได้มาร่วมสร้างหลังคาให้เจ้าแม่อยู่แบบถาวรเด้อเจ้าแม่เด้อ
ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะฮะเลขธูปที่จุดได้วันนี้นะครับ
ไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะเลขธูปมันเบิดแล้ว
เลขธูปที่จุดได้วันนี้นะครับ
อืม
สองห้าหนึ่ง
หือ
หรือสองห้าเจ็ดนะครับ
สองห้าหนึ่งหรือสองห้าเจ็ด
เอาเลขสองหาก็สิมาดูแต่เยอะต่อย
บ่แน่อิหยังก็เกิดขึ้นได้นะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดเจ้าแม่เพิ่นให้สองห้าหนึ่งหรือสองห้าเจ็ดนะคะเอาเลขหนึ่งคือเลขเจ็ดแต่เบิ่งมุมอืม
ตามนั้นนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับการมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปที่มาจุดขอกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สองห้าหนึ่ง หรือว่า สองห้าเจ็ด
ไปนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดู
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รอบๆด้านหลัง ต้นตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีก่อนนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ
ขอลา
คือด้านหลังนะครับ นี่ครับค่อยเพิ่นมา ทางต้นไม้ป่าทางนี้ออกนะครับ แต่ว่าด้านในเพิ่นมันเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ไปลำเพิ่นไปบ่ได้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะอยู่นะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็อนุญาต ผู้ใหญ่บ้านก็อนุญาตนะครับ ก็สร้างได้ นะครับแต่เพิ่นสิย้าย จังใดก็จัง อ่า เป็นไปตามนั่นแหละเนาะครับเนาะ ไฟโซลาร์เซลล์ก็สว่างไสวดีนะครับ นี่
เป็นโค้งสุดท้ายนะคะของเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีนะคะ ขอให้ที่
ไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้กลับลา
โชค นะคะเนาะ
เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีไปแล้วนะครับ
อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องประชาชนมีสื่อของกับทีมงานทุกๆท่านนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้วันนี้ขอให้โชค
ก็
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ลาเจ้าแม่แล้วก็ลา เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สองพันสิบแปด
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีลูกหลาน
เฮงๆ ท่าน
ลากลับบ้านแล้วเด้อมื้อนี้ก็ได้โชคได้ลาภก็
ค่ะ
ขอให้เลขเขาสามโตตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อ ผู้ขาเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาด อ่า จากภัยอันตรายทั้งปวงเด้อเจ้าแม่เด้อ มื้อนี้วันนี้ก็ ลา เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ บ่าวแพ็ค Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับค่อยพบกันคลิปหน้าปีหน้านะครับ สวัสดีโชคดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ